โอ้ย แม่คราวนี้วิ่งริมคันนาเลยอ่ะ เสียวอยู่นะ ติดมาแล้วยุ่งเลยนะครับ เห็นบอกว่าเสียหนู บอกว่าถ้าเกิดว่าดินอย่างนี้นะก็ น้ำมันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เครื่องค่อนข้างใหญ่นะครับประมาณ3 ลิตร มี3 ลิตรแน่นอนนะสำหรับดินอย่างนี้นะครับ เอ้ย เอ้ย ก็โห ปีนออกอย่างเดียวเลยอะ <laughs> ไปกันเนี่ย โอ้ยคอมลองรอรถเกียร์มาแล้วนะครับ ติดหรือไม่ติดเอา โอ้ มันมีพายยังไงก็ไม่รอด นะ โอ้ยโอ้ โห หมดตัวไปหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> นู่นเป็ดอยู่นู่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
เอ็นว่า
เฮ้ยติดจริงนะเนี่ย
น้อง
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไปโก้เนี่ย
เฮ้ย ติดว่ะ
เอาไม่อยู่เว้ยเอาไม่อยู่ว่ะ
โอ้กินกระดาไปแล้ว <laughs> ผมเป็นหลุมเลย
แล้วโน้ ยาง
โอ้โหดูฝั่งนี้ดิ
ยาง NDR นะอะไรนะ NDR ป่ะ
ยางอินเดีย
NDR
ของเวียดนาม
สั่ง เวียดนามเหรอ
เวียดเมดอินเวียดนาม ยางตัวนั้น
คู่เท่าไหร่นะคู่เท่าไหร่
ตอนนั้นเนี่ยประมาณ 5 หมื่น
ดู47ล้อ โอ้ย
ไปดีนะ NDR ถือว่าใช้ได้เลยนะ
47 <laughs> เอ๋
เป็นยางที่ใช้ได้เลย เพราะว่ามัน
ไม่ค่อยเกาะดอกไม่ค่อยตั้งดอก ไม่ค่อยอุ้มดอก
เฮ้ยเมา เฮ้ยมาได้เฉยอ่ะ ล้อหน้าไม่มียางนะโล้น เฮ้ยเฮ้ย ลุยเฮ้ยคว่ำเฮ้ย เกือบคว่ำอ่ะ โอ้ สุดยอด
สปอนเซอร์ NDR ต้องเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ต้องเข้า
<laughs>
ได้ครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนยางมาใหม่
คู่เองนะ รถนะเป็นยางนำเข้าเขาไม่เข้า
ช่างหนูบอกว่าเอาคันเก่ามาติดแต่เป็นแทบตายนะครับ ตัว45นะครับอันนี้เอา58มากลายเป็นเรื่องแบบ กินหมูอ่ะเหมือนกับรถมันใหญ่กว่าสูงกว่านะครับแล้วก็หน้ามันจะหนักกว่ามันก็เลยไม่ค่อยยกนะครับ กะว่าจะยกล้อโชว์เลยอ่ะ โอ้ดูดิ ไปสบายเลยนะครับ เออว่ะ ไปไหน ไปได้ละ ไปโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ